อันนี้จะเป็นตัวต่อแมลงนะครับ ไม่ใช่เลโก้นะ เป็นตัวต่อแมลง อันนี้จะเป็นของไม้แกะออกมาได้ ของเล่นจะอยู่ข้างใน อันนี้ผมต่อไปได้สักพักหนึ่งนะ เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิป เพราะว่า ขามันเนี่ยค่อนข้างจะสับสนอยู่เล็กน้อยนะ นี่ครับ คู่มือในการต่อ อันนี้ต่อไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ไอ้ตัวนี้เวลาต่อปีกนะ ให้ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า แล้วก็ใส่หัวลงไป เข้า อันนี้ผมว่าเขาทำมาเหมือนมากเลย ได้เป็นด้วง ปีกก็ชูได้ เสร็จไปตัวหนึ่ง ตัวที่สอง อันนี้เป็น เต่าทอง ไอ้ตัวนี้ถือว่าง่ายสุดนะ เท่าที่ต่อมาเนี่ย ไม่มีอะไรมาก ตัวที่สาม ตัวเขียว อย่างบ้านเราก็น่าจะเรียกว่าแมงทับนะ คือถ้าบ้านผม ไม่ใช่ เดี๋ยว กางปีกออก ใส่ตัว ตัวสุดท้าย ในเซ็ต จะมีอยู่ทั้งหมด4แบบ ผมต่อขาได้ ข้างหนึ่งเพื่อความไม่สับสนในการต่อนะ แล้วยังมีฟัน กรามหน้าคู่อีก ตัวนี้ต้องแกะ หัวออกก่อน ไม่เข้า ใส่ตัวนี้ก่อนหรือเปล่านะ กลับข้างแสดงว่าต้องเอาลงไม่ใช่เอาขึ้น เสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้วคลิปมีเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันโอกาสหน้า